เย้ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home ของเรานะครับ เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานั่นเองนะครับผม วันนี้มาในหมวดของคีย์บอร์ดครับ ตัวนี้เป็น Oker K ห้าสิบหก นะครับ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ บวกเมาส์นะครับ เป็นชุด combo ที่ เยี่ยมยอดอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ดูตัวก่อนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าลักษณะเป็นอย่างไรด้านบนนะครับเขาบอกส่วนไหนบ้างนะครับ สมมุติใครจะไปเลือกซื้อผมจะบอกวิธีการเดินนะครับ ส่วนนี้เขาบอกจุดเด่นนะครับ มี key Windows Lock นะครับ ตรงนี้มี multi-key ทั้งหมด สิบสอง multi-key ด้วยนะครับ และเขาบอกตัวนี้ Win Win สิบ นะครับ Windows สิบ Compatible with นะครับ Windows สิบ สามารถใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าตัวเมาส์เนี่ยสามารถปรับ speed ดี พี ไอ ได้ถึง สี่ ระดับด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นชุดที่น่าใช้อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่สำคัญตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Magic Mechanical Keyboard and Mouse Combo ตรงนี้เป็น Mechanical นั่นเองนะครับ สวิตช์เป็น Mechanical ก็เยี่ยมยอดสำหรับใครที่อยากฟังเสียงอันกระหึ่มของคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ยินกันแน่นอนนะครับผมโอเค มาดูส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับ ส่วนของด้านหลังส่วนนี้เขาจะบอกวิธีการใช้ฟังก์ชันนะครับตาม step ตรงนี้นะครับบอกการใช้ฟังก์ชันไฟนะครับและส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกนะครับหรือการเปลี่ยนสีไฟการเปลี่ยนแสงอะไรอย่างนี้นะครับมีให้หมดเลยนะครับในส่วนนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเมาส์นะครับมีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบรายละเอียดต่างๆ อย่างตัวนี้เขาก็จะบอก ดี พี ไอ ปรับสูงสุดได้ที่ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับผมกดได้สูงสุด ห้า ล้านนะครับ ห้า ล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าไฟเนี่ยสามารถตั้ง Memory Flash ได้นะครับ ก็คือตั้งสามารถตั้งไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาบอก Support ยี่สิบสี่ Key without config นะครับ จะเป็นอย่างไรไปดูด้านในกันดีกว่า ผมก็อยากเห็นแล้วว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นำมาให้ดูกันสองสีเลย คือสีดำและสีขาว จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ อ่า แกะอย่างนี้เลยทีเดียวนะ ไม่ต้องมากเรื่องนะครับ Oker ออกแบบมาได้เยี่ยมยอดเลยทีเดียว เย้ แกะตรงนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรสะดวกสบายง่ายขนาดนี้ ให้ดูกันก่อนนะครับ หน้าตาด้านในเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเมาส์นะฮะ คีย์บอร์ดอยู่ฝั่งนี้ นะครับ เมาส์ คู่มือ เก็บลง เฮ้ เข้ามาแล้วนะครับ มาสู่ตัวสินค้ากันแล้วสำหรับ Oker K ห้าสิบหก นะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเค มี สอง ตัวนะครับ ให้เลือกนะครับ Combo สองตัวนี้ระหว่างสีดำกับสีขาวอยู่ที่ทุกคนจะเลือกสีไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับผมดูดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์ก็เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนแล้วกันมาดูตัวคีย์บอร์ดนะครับ ดูตัวคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มลอยนะครับ และเป็นปุ่ม Mechanical แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีสีฟ้านะครับ ตรงนี้ดีไซน์ด้านบนนะฮะ งดงามเลยทีเดียวนะครับ มีฝาครอบนะครับ จะเป็นสีทองละเอียดตรงนี้ รู้สึกว่าสีดำกับสีขาวจะต่างกันนะครับ ลายจะต่างกัน ตัวนี้จะเป็นลายละเอียดนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำจะเป็นลายลายลายไม้คล้ายๆลายไม้นะครับ แต่เป็นโลหะลายยาวแบบนี้นะครับผม สีก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็สะท้อนขึ้นมานะครับ ตัวหนังสือภาษาไทยไม่สะท้อนนะครับ สะท้อนเฉพาะตัวหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็อักขระนะครับ อักขระภาษาอังกฤษนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับชุดสองชุดนี้ดีไซน์ก็จะประมาณนี้อย่างที่ทุกคนกำลังเห็นกันนะครับ ทีนี้มาในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ มาดูส่วนของมัลติมีเดียนะครับ ตัวนี้มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง multi key นะครับ กดได้ทั้งหมด สิบสอง มัลติมีเดีย key เลย เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง กดฟังก์ชันและเลือกเลยนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สิบสอง เอฟ สอง เอฟ สาม อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ว่าพวกคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ มีฟังก์ชันไฟมาให้ทั้งหมด สิบเอ็ด ฟังก์ชันนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันไฟ custom ที่มาแล้วในตัวนี้ พร้อมกับฟังก์ชันอีกหนึ่ง custom นะครับ หนึ่ง custom ก็คือสามารถสร้างเองได้จะเอาฟังก์ชันแบบไหนนะครับ มาดูในส่วนที่มีมาแล้วนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง อันเมื่อกี้นี่คือฟังก์ชันที่สองนะครับ ฟังก์ชันที่สองตัวนี้นะฮะ วิธีการกดตัดไปก็ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ สาม สี่ นะครับ เป็นแบบนี้ ห้า นะครับ นี่นะฮะ ขึ้นลง ขึ้นลง หก ครับ เวฟเข้าเวฟออก เวฟเข้าเวฟออก เจ็ด เวฟไปข้างครับ แต่เป็นเฉียงเฉียงนะฮะ แปด นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ มาแล้วครับ ฟังก์ชัน text เหมือนเดิมนะครับ อ่า เก้า นี่ครับ กดแล้วจะเป็นฟังก์ชันยาวแบบนี้ครับ ลายยาวออกจากปุ่มที่กดนะครับ สิบ ครับ กดแล้วจะออกเป็นลายข้างแบบนี้ออกอย่างรวดเร็วนะครับ สิบเอ็ด นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ กดแล้วจะค้างนะครับ หมดแล้วครับ กลับมาสู่ฟังก์ชันเดิมนะครับผม ถ้ากดย้อนกลับไปหนึ่งครั้งจะเป็นฟังก์ชัน breathing นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นฟังก์ชัน breathing แบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกนะครับ ผมกดให้ดูตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ กดให้ดูฮะ นี่นะครับเป็นฟังก์ชันไฟที่เขามีมาให้ทั้งหมด ในส่วนของฟังก์ชัน custom ครับมาดูในของตัวสีฟ้าอ่าสีสีขาวแล้วกันนะครับสีขาวนะครับฟังก์ชันนี้ครับ เห็นไหมครับกดฟังก์ชันและเลขหนึ่งถึงเลขเก้านะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ เขาสามารถอ่าเขาใส่มาให้นะครับเป็นฟังก์ชันคล้ายๆ เอฟ พี เอส หรืออะไรประมาณนี้เป็นฟังก์ชันสำนักงานหรืออะไรพวกนี้นะครับนี่นะฮะนี่เห็นไหมครับจะมาแล้วทั้งหมดเลยนะครับ กดต่อไปครับสามครับนี่เห็นไหมครับหน้าตัวตัวนี้นะครับเป็น Office หนึ่ง สอง สาม มีตัวเลขมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับสุดยอดไปเลยนะฮะสี่ครับนี่ครับเริ่มเยอะขึ้นนะฮะหนึ่งถึงเก้าเลยมาที่ห้าครับฟังก์ชันที่ห้าตัวนี้อ่ามีมาให้ปุ่ม Escape นะครับเหมือนจะเป็นปุ่มกดออกผมรู้สึกว่าฟังก์ชันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนนะครับมาที่หกครับหกอ่ามีตัว R ตัวเดียวตัวนี้เหมือนจะเป็น เอฟ พี เอส ของจริงนะครับ <laughs> มีแบบสามารถกดนั่งได้ด้วยนี่ Control นะครับใครที่สายเกมน่าจะรู้ดีมีปุ่ม R นะครับเติมกระสุนอะไรประมาณนี้นะฮะเจ็ดครับ อ่าเจ็ดนะครับกดผิดปุ่มไปกด Alternate นะครับนี่นะฮะฟังก์ชันที่เจ็ดเป็นแบบนี้นะครับขึ้นตัวเลขสี่นะครับแล้วก็ ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะมีไฟขึ้นแปดครับฟังก์ชันที่แปดนะครับจะเป็นแบบนี้ครับมีตัวเลขอยู่กลางๆตรงนี้แล้วมีปุ่ม space bar รู้สึกจะเป็นแบบ Office Office อะไรประมาณนี้นะฮะนี่นะครับมี space bar ให้กดถัดไปถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เก้าครับนี่เป็นฟังก์ชัน custom นะครับวิธีการกดสร้าง custom ส่วนนี้คือกดฟังก์ชันและ เอช เอ็ม ตรงนี้จะมีตัว เอ็ม อาร์ นะครับตัวอักษรตัว M และตัว R ตรงนี้กดลงไป ตั้งค่าเลยครับคุณอยากได้แบบไหนจะมีไฟกระพริบตรงนี้สังเกตเห็นไหมครับ นี่นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยกดฟังก์ชันนะครับแล้วมากด เอ็ม อาร์ อีกครั้งแล้วมากดฟังก์ชันและเลขเก้ามาแล้วครับนี่คือตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมจะกดประมาณนี้อ่ะทำตัวดำให้ดูด้วยนะครับกดฟังก์ชันนี่นะครับ เอ็ม อาร์ นะครับกระพริบอย่างนี้กดไปเลยอย่างชื่อผมแล้วกันนะครับนี่นี่นี่ จี ที อาร์ นะครับแล้วก็กดบันทึกนี่ครับกดฟังก์ชันเห็นไหมครับมาแล้วตามที่เราตั้งเมื่อตะกี้เลยนะครับนี่คือส่วนทั้งหมดนะครับของฟังก์ชันไฟ เดี๋ยวผมจะโชว์พอร์ตให้ดูนะครับว่าพอร์ตของตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ พอร์ตเท่น่าดูนะครับนี่คือลักษณะพอร์ตของเขานะครับมองจากมุมด้านบนนะครับเห็นไหมครับนำสัญญาณได้ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ นี่นะฮะวัสดุก็ตัวนี้เป็นสายถักนะครับและด้านในตรงนี้นะครับด้านในตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ วัสดุที่ผมบอกไปพลาสติกไม่ใช่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกหุ้มนะครับและก็ส่วนด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับเห็นไหมครับเป็นพลาสติกนะฮะเปิดให้ดูสามารถเปิดปิดได้เอาออกเอาเข้าได้นะครับนี่นะฮะ ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับวัยโจที่จะพกเอาไปร้านเกม <laughs> หรือไม่ก็ใครที่จะเอาไปทำงานสำนักงานตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเป็นสองส่วนนะครับมีน็อตด้านบนนะครับใครจะดูวงจรก็ดูได้นะครับและตัวนี้นะครับเป็น สวิตช์แบบ Mechanical นะครับจาก โอเทมุนะครับผมรอบนี้ไม่ผิดนะฮะของโอเทมุนะครับนี่นะฮะสีน้ำเงินสวยงามเลยนะครับผมตัวนี้กดแล้วมันมือเหมือนเดิมนะครับมันมือเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับฟังเสียงกันชัดๆนะครับผมขอเคลื่อนใหม่นิดหนึ่งนะครับกดให้ฟังกันชัดๆนะครับสำหรับปุ่มนะฮะ ปุ่มจะเป็นสองจังหวะนะครับ นี่นะครับกดลงหนึ่งจังหวะบางๆ และกดลงมันจะลงทันทีแล้วฟังเสียงนะครับเสียงคีย์บอร์ดจริงๆเสียงจะเป็นเช่นนี้ครับ เห็นไหมครับ เสียงจะไพเราะเพราะพริ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดสูตรอะไรก็ตามตัวนี้ด้วยครับฟังเสียงนะฮะ นี่นะครับ เย้กด เอ ดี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  by Dead by Daylight ครับ เอ ดี เอ ดี เอ ดี มันแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียวในส่วนของเมาส์จะมีสองตัวนะครับก็คือสีขาวกับสีดำมากับตัว combo ของเขาเลยดูตัวสีขาวกันก่อนนะครับส่วนนี้นะครับก็จะมีเลนเวลและดีไซน์ที่สวยงามพอสมควรนะครับเห็นไหมครับมองจากด้านหลังนะครับตัวนี้ไม่มีเลือกโหมดให้นะครับกดตรงนี้ครับมีทั้งหมดหกปุ่มด้วยกันซ้ายขวานะครับ scroll ดี พี ไอ แล้วก็มีส่วนนี้ next แล้วก็ย้อนหลังนะครับ ดี พี ไอ ปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับด้วยกันนะครับก็คือ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นี่คือสูงสุดของเขานะครับปรับไปแสงจะเปลี่ยนไป สี่สีนะครับสีที่สูงสุดก็จำกันเอานะครับว่าสีไหนระดับไหนนะครับผม ดี พี ไอ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ port ให้ดูกันชัดๆนะครับ port ของตัวนี้นะครับเป็นอย่างไร port ของตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับทั้งสีขาวและสีดำ port จะเป็นแบบนี้ครับสีทองเหมือนกับตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ สองจุดศูนย์ หัวทองนำสัญญาณได้ดีแน่นอนวัสดุตรงนี้เป็นสายถักนะครับสลับแดงดำนะครับและตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับแบ่งเป็นสองส่วนตัวนี้จะเป็นหนืดๆนะครับสีดำด้านด้วยนะครับตัวนี้สีดำเนี่ยเป็นดำด้านผมชอบมากๆเลยเพราะว่าผู้ชายนะฮะก็ชอบสีดำเป็นธรรมดาและที่สำคัญคือเป็นดำด้านด้วยมันจะดูแข็งแรงขึ้นนะครับตัวนี้สำหรับคุณผู้หญิงนะครับผมแนะนำเลยนะครับเขา ขาวๆแบบนี้นะครับเงาๆนะครับจัดเลยนะครับแนะนำเลยนะครับนี่ฮะเปลี่ยนสี ดี พี ไอ ได้ด้วยนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดนะครับทั้งสองตัวนี้ combo ผมจัดมาให้แล้วนะครับไปเลือกซื้อกันได้นะครับในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ Facebook และก็ ไลน์ เช่นเดียวกันนะครับแปะไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการชำระสินค้าจากเว็บ ok to home เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเราก็คือ True Wallet นะครับเป็นรูปแบบการชำระเงินอีกแบบหนึ่งสำหรับน้องๆนะครับใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารอะไรประมาณนี้อยากจะสะดวกสบายในการชำระเงินสำหรับเว็บไซต์เรา True Wallet เป็นอีกหนึ่งช่องทางอย่าลืมไปเลือกซื้อไปเลือกสรรกันนะครับในเว็บและสุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยขอร้องแหละนะฮะขอบคุณมากครับ